ชีวิตเปลี่ยน อาการดีขึ้นมากครับ แต่ว่ามันจะมีช่วงวัดใจอยู่นะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นน่ะ
ใช้เครื่อง CPAP มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ตั้งแต่ทำ Sleep Test มาก็ตอนนี้ใช้มาได้ประมาณ สาม ปีแล้วครับ เกือบ สาม ปีครับ
ตอนนี้ใช้รุ่นอะไรอยู่หรือว่าเคยใช้รุ่นไหนมาบ้างแล้วคะ
โอ้ ใช้มาหลายรุ่นมากเลยครับ ก็มีตั้งแต่ AirSense สิบ AirStart สิบ AirSense สิบเอ็ด ล่าสุดที่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ตัวที่ใช้เลยก็จะมีตัว Yuwell สี่ห้าศูนย์ แล้วก็ วาย เอช หกแปดศูนย์ ครับ อันนี้ใช้เป็นปีเลย แล้วก็มีตัว Portable ด้วยเหมือนกันจะเป็นตัว Air Mini ครับ
ชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ที่ใช้จริงๆแล้วใช้นานๆเลยก็จะมีสามรุ่นครับ ก็จะมีตัว AirSense สิบ ตัวแรกที่ใช้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว วาย เอช แปดศูนย์ ที่ใช้นานๆนะครับ แล้วก็ล่าสุดที่ใช้เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่แล้ว AirSense สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าโอเคเลย
ก่อนใช้งานมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างคะ
คือจริงๆแล้วตอนที่ใช้อะครับ มันเริ่มต้นจากว่ารู้สึกว่าทำไมเราเพลียช่วงเวลากลางวัน รู้สึกอยากนอนตลอดเวลา แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ปวดหัว รู้สึกเหมือนกับทำไมเรานอนไม่อิ่มเลยอะ แล้วก็เจ็บคอครับ เวลาที่นอนเหมือนกับเหมือนกับร่างกายเรา เรานอนแล้วเรานอนกรนเนี่ย แล้วคนข้างๆเขาบอกว่าเรานอนกรนนะครับ แล้วก็อ่อนเพลียประมาณนั้นนะครับ ก็เลยไปทำ Sleep Test มา มันก็เลยเห็นออกมาว่า โอ้โห จริงๆเราหยุดหายใจไปต้องแบบเยอะมากอะ ค่า เอ เอช ไอ ของผมเนี่ยประมาณ สี่สิบ กว่าครับ สี่สิบสาม ค่อนข้างเยอะมากครับ
แล้วหลังใช้งานมีความรู้สึกยังไงบ้าง อาการเหล่านี้ดีขึ้นไหมคะ
อาการดีขึ้นมากครับ แต่ว่ามันจะมีช่วงวัดใจอยู่นะ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะครับ ที่มันใช้แล้วลำบากอะไรเงี้ย แต่ว่าคือพอใช้ไปปุ๊บอะแล้วปรับตัวเข้ากับมันได้ทำให้การนอนดีขึ้นมากๆ คืออยากบอกให้ญาติหรือว่าเพื่อนหรือว่าคนสนิทนะครับใช้เลย เพราะว่ามันเปลี่ยนชีวิตเลย แล้วก็เรารู้สึกว่าเรา fresh เราได้นอนเราการชาร์จมีความสุขเวลานอนครับ
รู้สึกว่าเครื่อง CPAP ใช้ยากไหมคะ เป็นอุปสรรคในการนอนไหม
เครื่อง CPAP ใช้ยากครับในอาทิตย์แรก คือพอผ่านอาทิตย์แรกไปเนี่ย คือจริงๆผมใช้อาทิตย์แรก เป็นคนที่บอกว่าไม่ใส่แหวน ไม่ใส่นาฬิกา ไม่ใส่หูฟัง ไม่ใส่อะไรเลยครับ คือเวลานอนจะรู้สึกว่ามันรำคาญไปหมด พอใส่ CPAP เข้าไปมันใส่ที่หน้ากาก มันก็จะรู้สึกว่าอยากจะต้องปัดออกตลอดเวลาครับ มันก็ลำบากมาก คืออาทิตย์แรกอยากวิ่งทิ้งเลยอะ บอกหมอว่าอันนี้ไม่ใช้แล้วได้ไหม อยากผ่าตัดเลยอะไรเงี้ย หมอก็บอกว่าหุ้ยผ่าตัดเป็นเรื่องใหญ่ไม่คุ้มค่านู่นนี่นั่น ให้ลองกลับมาใช้อาทิตย์หนึ่ง ก็ลองใช้อาทิตย์หนึ่งครับ ก็พอปรับตัวได้รู้สึกแบบดีมาก รู้สึกว่าเออเฮ้ยเราทำได้ว่ะ คืออยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่ใช้ช่วงอาทิตย์แรกๆครับ ลองเปิดใจดู
โอเคค่ะ สุดท้ายค่ะ ขอสามคำให้ CPAP หน่อยค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนนะครับ